สวัสดีค่ะนะคะวันนี้อู่โชคอนันต์รถเกษตรและอีแตนชัยภูมิอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะชื่อนี้การันตีผลงานได้ทุก ทั่วประเทศของเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีคลิปดีๆอีกหนึ่งคลิปก็คืออีแตนหกล้อดัมรุ่นเล็กนะคะ ออปชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าสั่งมาเราทีมงานอู่โชคอนันต์พร้อมจัดให้นะคะจัดให้จะหนักจะเต็มไปเลย สำหรับสเปคช่วงล่างของคันนี้ก็จะเป็นคานหน้าเพลาท้ายของ อีซู หนึ่งร้อยสิบ แปดน้อยเพลาข้างนะคะเกียร์ Toyota บี ยู นะคะแล้วก็สโล Toyota ห้า แอล โครงสร้างแข็งแกร่งทนทานนะคะใช้งานได้นานปีนะคะแล้วก็มีกระบอกดัม สองจุดห้า ตัน สามารถรองรับน้ำหนักในการยกได้ที่ เจ็ด ตัน สีสันสวยงามนะคะคงทนอยู่นานเพราะว่าเกรดที่เราใช้ของสีนี่ก็เกรดเดียวกันกับรถสิบล้อรถพ่วงนะคะที่ราคาหลักล้านกันเลย รับประกันนะคะสามารถที่จะอยู่คงทนได้นาน อันนี้คือเราไม่ได้เร่งเลยนะคะเราไม่ได้เร่ง อ่าเครื่องช่วยในการดั้มเลยนะคะอันนี้ก็เป็นกระบอกดั้มสองตันห้าสามารถยกได้ที่ไม่เกินเจ็ดตัน อ่าทีนี้เรานะจะมาดูตัวกระบะนะคะเราก็จะมีความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบสูงเมตรห้าสิบยาวเฉพาะตัวถังอยู่ที่สามเมตรสามสิบนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าออเดอร์มาเป็นพิเศษเลยเพื่อที่จะบรรทุกมันแล้วก็ข้าวโดยเฉพาะนะคะ อันนี้เรามาดูโครงสร้างภายในนะคะว่า งานที่เราทำ มีลักษณะเด่นยังไง นี่ก็เป็นชุดแหนบหน้าหลังเจ็ดเซน อันนี้ก็ลูกค้าเพิ่มเติมมานะคะเป็นยางอ่าเจ็ดร้อยขอบสิบหกนะคะกระทะชุบแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกนะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างภายในเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะมีเหล็กรางอ่าขอโทษค่ะเหล็กฉากนะคะสามนิ้ว ห้าหุ่นเป็นตัวยึดโครงสร้างนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันทุกๆคันเราทำอย่างนี้เลยเหล็กรางสามนิ้วทำเป็นอ่าโครงสร้างภายในข้างในนะคะโครงสร้าง แข็งแกร่งทนทานนะคะใช้งานได้นานปี ทุกสัดส่วนทุกโครงสร้างนะคะเราออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อการรองรับน้ำหนัก โดยเฉพาะลูกค้าจึงมั่นใจแล้วก็ใช้งานได้อย่างอุ่นใจเลยว่ารถของเราทุกๆคันทุกๆรุ่นออกแบบมาได้อย่างสมส่วนจริงๆ อ่าสำหรับคันนี้นะคะก็จะมี การสั่งเพิ่มเติมพิเศษก็คือระบบเบรกจิฟฟี่นะคะสำหรับเครื่องสูบเดียว อันนี้เราก็ทำการถอดแล้วก็เดินระบบ อ่าตัวเบรกให้ใหม่เลย อ่าเมื่อมีลมเต็มนะคะเราก็จะมีระบบการโบลมทิ้งด้วยนะคะโดยการมีการ อ่าวัดเกณฑ์ สำหรับคันนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเติมนะคะเป็นรุ่นเล็กเราไม่ได้แถมเครื่องเสียงให้แต่ลูกค้าก็อ่าเพิ่มเติมขึ้นมา
พิเศษให้กันแล้วกันนะคะสำหรับ สาวเลยยังรอชมรมสาวหัวเพอทั้งใหญ่ทั้งยาวเดี๋ยวเราสักครู่นะคะสำหรับสาวหลา ลายา เขากันพอ คนที่เขาทำลาย ยังเว้า กับเขาต่อ เขาหลอกให้
ในสำหรับคันนี้นะคะเราก็มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นการเทสก่อนนะคะเราก็ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบเครื่องให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเราเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะอีกเบอร์โทรหนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะคะเรามีคำตอบและโปรโมชั่นดีๆเพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ผลงานจากเรานะคะ